สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงควายเลี้ยงงัวนะครับมื้อนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราคาควายราคางัวนะครับ ว่าช่วงใดขึ้นช่วงใดลงและช่วงใดควรสิเข้ามาซื้อหรือว่าช่วงใดควรสิเข้าควรสิเทขายออกนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลอ่าทำนานะครับหว่านข้าวนะครับ ราคาก็จะลงนะครับพี่น้องราคางัวราคาควายก็จะลงนะครับด้วยสาเหตุก็คือหนึ่งแหละ เปิดเทอมเมื่อกี้ครับ เปิดเทอมเมื่อกี้ทำให้เกษตรกรเทขายไปหลายนะครับ สอง อ่า ต้องนำเงินมาลงทุนหว่านข้าวซื้อปุ๋ยซื้อพันธุ์ข้าวค่าไถนาแบบนี้ครับ ก็เลยเพิ่นได้เฮ็ดให้เพิ่นขายไปนะครับ ขายออกหลาย อ่า เทขายหลายก็คนซื้อน้อยก็ธรรมดาครับ ก็ต้องดั้มราคาลงเนาะ ก็เลยเป็นที่มาของถูกนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือพื้นที่ครับ พื้นที่ในการเลี้ยงเนี่ยมีน้อยนะครับ เพราะว่าปลูกข้าวเบิดแล้ว ทำสวนเบิดแล้วก็เหลือไว้นิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นการยากต่อการจัดการบางครอบครัวก็ถึงกับทะเลาะกันครับ ถึงก็ถึงได้ขายนะครับ ถึงนิยมขายกันช่วงนี้นะครับ แล้วสิรู้ได้จั่งใดว่ามันจะขึ้นอีกตอนใดนะครับเนาะ มันก็จะมีช่วงที่ขึ้นอีกนะครับ คือช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับ ฤดูกาลเก็บเกี่ยว ขึ้นญ้อนหยัง ขึ้นญ้อนว่าเพิ่นขายข้าวได้นะครับ เพิ่นขายข้าวได้ เพิ่นก็จะ อ่า หลังจากเพิ่นใช้หนี้ใช้สิน เพิ่นก็สินำเงินไปซื้อวัวควายมาเก็บไว้อีกนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สองคือพื้นที่ พื้นที่มีเลี้ยงง่ายขึ้นนะครับ การจัดการง่ายขึ้น สะดวกสบายขึ้น ก็นิยมซื้อมาเก็บไว้นะครับ ก็เลยทำให้ราคาควายช่วงนั้นก็จะแพงขึ้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่ยังบ่ทันลงทุนนะครับ ผมแนะนำให้ อ่า ลงทุนช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้สิได้ราคาถูกนะครับ ถูกแบบราคาเนื้อนะครับ ถูกแบบราคาเนื้อ ตัวดีๆ ตัวกลางๆนี่ได้แบบราคาเนื้อนะครับ ส่วนตัวตลาดบนก็ ก็ยัง ยังคงแพงอยู่คือเก่าครับ แต่ก็ซบเซาลงมา มาแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนนะครับ ให้ช้อนซื้อไว้ตอนนี้นะครับ ช้อนซื้อไว้ แล้วก็ไปเทขายอีกทีตอนเข้าแล้วนะครับ บ่มีผิดหวังพี่น้อง ได้กำไรแน่นอนครับ นะครับ แต่ความก็ต้องมี มันก็ต้องมีอุปสรรคแหน่นิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ ก็คือหาหญ้าหาหยังช่วงนี้ก็หญ้าหลายอยู่ครับ แต่ว่าพื้นที่การ เอ่อ การผูกการหยังก็มีน้อยนะครับเนาะ ก็คนทุกอย่างนะครับต้องมีความอดทนถึงจะผ่านไปได้นะครับ นี่แหละครับ ก็คือประเด็นที่เว้าในมื้อนี้ก็คือ ควรซื้อตอนใดและควรขายตอนใด และสิได้กำไรนะครับ พี่น้องที่ยังบ่ทันลงทุนนะครับ เอาสูตรนี้ไปใช้นะครับ เอาสูตรผมไปใช้แล้วก็วนลูปอยู่แบบนี้ครับ รับรองมีกำไรแน่นอนครับพี่น้อง มีกำไรแน่นอนครับ ถ้าผู้ใดซื้อมาแพงล่ะ ช่วงนี้มันยังขายถูกอยู่ก็อยู่เฉยๆนะครับ <laughs> อยู่ซื่อๆก่อนนะครับ อยู่ซื่อๆก่อนนะครับ เพราะว่ามันทำใจลำบากเนาะครับเนาะ ขายขาดทุนก็คือผมเนี่ย <laughs> ผมก็เลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงเฮ็ดลูกไว้เนาะครับเนาะ พัฒนาต่อไปไว้ให้ลูกให้หลานเราได้เบิ่งเนาะครับเนาะ สักมื้อมันก็สิแทนคุณเรานะครับ ก็คลิปนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ